เป็นต้อลมนะจะรู้เลยนะคะว่าอาการระคายเคืองการโดนแดดมันสู้แสงไม่ได้โดนแดดมากๆไม่ได้ซึ่งแต่ก่อนจ๊อบจะเป็นหนักเป็นหนักมากๆเลยอะค่ะนะคะก็แล้วเรานะคะก็จะต้องอยู่กับพวกจอคอมพิวเตอร์หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็จะทำให้ ตาของเรานะคะจะได้รับการอักเสบเหมือนอย่างของจ๊อบอย่างเงี้ยค่ะเห็นไหมคะเนี่ยคือมันเป็นเยอะมากๆเลยก็เลยอยากให้แนะนำนะคะ Bloom ไอ ซี นะคะมีส่วนผสมของรูทีนนะคะรูทีนก็ช่วยในเรื่องของการป้องกันนะคะแสงสีฟ้านะคะที่เราได้รับจากพวกจอคอมพิวเตอร์หรือโทรศัพท์นะคะอันนี้ก็จะช่วยนะคะเออมันเป็นช่วยการต่อต้านเนาะพวกมีวิตามิน เอ อยู่ในนี้นะคะก็ทำให้ดวงตาของเรานะคะรู้สึกนะคะ เอ่อทานแล้วมันก็ทำให้ตาของเราอ่ะมันไม่แห้งนะคะก็รู้สึกตาไม่ระคายเคืองนะคะก็ดีกว่าที่แบบเราไม่บำรุงเลยนะคะเราทำปล่อยไม่ดูแลแล้วก็ปล่อยให้ตาเราแห้งเขาก็จะยิ่งซึ่งตาแห้งเนี่ยมันจะ